สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหงส์แดงอัปเดต ที่นี่คือพื้นที่ของแฟนลิเวอร์พูลตัวจริง ที่อยากติดตามทุกข่าวสาร ความเคลื่อนไหว และการวิเคราะห์เจาะลึกทีมรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวตลาดนักเตะ ผลงานในสนาม หรือมุมมองเชิงลึกจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผมโต้งเต้งจะมารายงานและเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย เหมือนนั่งคุยกับเพื่อนแฟนหงส์ที่โต๊ะกาแฟครับ
Mohamed Salah งอนลิเวอร์พูล slot ถูกกดดันให้แก้วิกฤต วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นที่แฟนลิเวอร์พูลทั้งโลกเริ่มตั้งคำถามกันมากขึ้นทุกวัน เกิดอะไรขึ้นกับ Mohamed Salah กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูล และทำไมอดีตกองหน้าอย่างจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ถึงกล้าพูดตรงๆว่าซาลาห์กำลังงอน เพราะเขาไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกต่อไป ช่วงนี้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของ Arne Slot กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่แฟนบอลต้องกลืนน้ำลายอย่างขมขื่น แพ้ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกถึง 4 นัด และล่าสุดยังตกรอบคาราบาวคัพด้วยน้ำมือของคริสตัลพาเลซในขณะที่ทุกคนมองหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบของ slot สายตาหลายคู่ก็เริ่มจับจ้องไปที่คนสำคัญอย่าง Mohamed Salah ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซาลาห์คือทุกสิ่งของลิเวอร์พูล ยิงไปถึง 34 ประตูจาก 52 นัด พร้อมแอสซิสต์อีก 23 ครั้ง แต่พอเข้าฤดูกาล 2025-26 ตัวเลขเหล่านั้นลดฮวบ เขาทำได้เพียง 4 ประตูจาก 13 นัด และเพิ่งปลดล็อกในเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ดเท่านั้น ฮัสเซลแบงค์ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้สกายสปอร์ตพูดตรงๆว่า ซาลาห์กำลังงอน เพราะเขาไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทีมอีกต่อไป เขามองว่า slot ยังคงหาตัวผู้เล่นที่เหมาะสมกับระบบของตัวเอง และกำลังอยู่ในช่วงทดลอง ซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุหลักที่ทีมดูไร้สมดุล ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด เขาชี้ให้เห็นว่าผู้เล่นหลายคนยังไม่เข้าที่ ทั้งฟานไดค์ที่ยังไม่กลับมาสู่ฟอร์มเดิม โกนาเต้ที่ต้องสู้เพื่อเรียกความมั่นใจ รวมถึงดาวรุ่งอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์ที่ยังต้องเรียนรู้กับความกดดันระดับนี้ ฮัสเซลแบงค์ยังเสริมอีกว่า ซาลาห์อาจรู้สึกว่าตัวเองหลุดจากบทบาทผู้นำในเกมรุก เพราะตอนนี้มีนักเตะใหม่อย่างฮูโก้เอคิติเก้ที่พยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า เขาคืออนาคตของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ของ slot ในอดีต เวลาซาลาห์อยู่ในสนาม ทุกคนจะมองหาเขาเป็นคนแรก แต่ตอนนี้ลูกบอลไม่ค่อยวิ่งมาทางเขาเหมือนเดิม จังหวะเกมที่เคยหมุนรอบซาลาห์กลับถูกกระจายยังผู้เล่นคนอื่นมากขึ้น และนั่นอาจทำให้เขารู้สึกแปลกแยกภายในทีม นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรามักจะเห็นในทีมใหญ่เมื่อยุคเปลี่ยน เมื่อผู้จัดการทีมใหม่เข้ามา พร้อมแนวคิดใหม่ คนที่เคยเป็นพระเอก บางครั้งก็ต้องถอยมาเป็นนักแสดงสมทบ แต่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ถ้าไม่สื่อสารกันดี มันกลายเป็นรอยร้าวได้ง่ายมาก ลองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล ยุคปลายของเคนนี่ดาวกลิช หลุยส์ซัวเรส หรือแม้แต่สเตอร์ลิง เมื่อใดที่ตัวหลักเริ่มรู้สึกว่า ทีมไม่ได้หมุนรอบเราอีกต่อไป แรงจูงใจในสนามก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซาร่าเองอายุ 33 ปีแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่เขาต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ทั้งในด้านร่างกาย และในแง่ของบทบาทในทีม slot เองก็ต้องหาวิธีที่จะดึงศักยภาพของซาร่าให้กลับมา โดยไม่ต้องย้อนระบบกลับไปยุคคล็อป เพราะนั่นคือกับดักเก่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลเหมือนอยู่ในทางแยก จะเลือกสร้างใหม่โดยไม่หันหลังกลับ หรือจะพยายามดึงอดีตกลับมาอีกครั้ง สองทางนี้มีผลต่ออนาคตของซาร่าโดยตรง ฮัสเซลแบงค์พูดไว้ชัดว่าซาร่ายังเล่นได้ แต่เขาต้องเข้าใจว่าบทบาทของเขาเปลี่ยนไป นั่นหมายถึงถ้าเขาอยากอยู่ในระบบของ slot เขาอาจต้องลดความเป็นซูเปอร์สตาร์ลง แล้วเปลี่ยนมาเป็นผู้นำในระบบทีมอย่างแท้จริง และนี่แหละครับ คือสิ่งที่แฟนหงส์ทั่วโลกกำลังจับตา ซาร่าจะเลือกงอนหรือปรับตัว เพราะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันอาจเป็นตัวตัดสินว่า เขาจะอยู่ต่อใน anfield หรือจะปิดฉากตำนาน ไม่ว่าอนาคตของซาร่าจะเป็นอย่างไร สิ่งที่แน่นอนคือ เขายังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคลิเวอร์พูล แต่ในฟุตบอลสมัยใหม่ บางครั้งความยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ได้รับประกันความสำเร็จในระบบใหม่ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า slot จะจัดการกับเรื่องนี้ได้ดีแค่ไหน ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ จบตอนนี้ด้วยคำคมของบิลแชงคลีย์ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องชีวิตหรือความตาย มันสำคัญกว่านั้น
slot ถูกระงับสัญญาใหม่ สัปดาห์ชี้ชะตาอนาคตนายใหญ่ลิเวอร์พูล วันนี้เรามีรายงานสำคัญจากอังกฤษ เกี่ยวกับอนาคตของ Arne Slot กุนซือชาวดัตช์ของลิเวอร์พูล ซึ่งตอนนี้กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่อาจเรียกได้ว่า สัปดาห์ชี้ชะตา ของอาชีพที่ anfield หลังจากหงส์แดงพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซ0-3 คาบ้านในศึกคาราบาวคัพ เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นจากรอบสนามและในโลกออนไลน์ หลายคนตั้งคำถามว่าทำไม slot ถึงเลือกหมุนเวียนผู้เล่นมากเกินไป จนทีมเสียสมดุล และดูเหมือนยอมแพ้ในถ้วยเล็กตั้งแต่รอบ 4 ในขณะเดียวกัน อดีต CEO ของพรีเมียร์ลีกอย่างคีธไวเนสได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า แม้ slot จะยังไม่ถึงขั้นเก้าอี้ร้อน แต่การเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเขาได้ถูกระงับไว้ชั่วคราว ไวเนสให้ข้อมูลว่าลิเวอร์พูลเคยเริ่มคุยเบื้องต้นเรื่องขยายสัญญาของ slot ไว้แล้ว แต่เนื่องจากผลงานของทีมในเดือนตุลาคมตกต่ำอย่างต่อเนื่อง บอร์ดบริหารจึงเลือกชะลอทุกการพูดคุยออกไปก่อน เขากล่าวไว้ตรงๆว่า slot เองก็รู้ดีว่า ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่ดีพอจะต่อสัญญาได้
ผมไม่คิดว่าเขาจะถูกกดดันให้ลาออก แต่ถ้าอีก 4 เกมฟอร์มยังไม่ดีขึ้น ความกังวลจะเริ่มจริงจังแน่นอน ช่วงนี้แฟนบอลหงส์แดงคงรู้สึกเหมือนเดจาวู เพราะเพิ่งผ่านยุคปลายของเจอเก้นคล็อปมาไม่นาน และตอนนี้ slot ซึ่งเคยนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรก กลับต้องมานั่งอยู่ในสถานการณ์ที่สื่ออังกฤษใช้คำว่า under fire หรือพูดง่ายๆว่าอยู่ภายใต้แรงกดดัน หลังความพ่ายแพ้ในคาราบาวคัพ ลิเวอร์พูลแพ้ติดต่อกัน 4 นัดในลีก และ 5 จาก 6 นัดหลังสุดในทุกรายการ ฟอร์มที่เคยมั่นใจ กลายเป็นการเล่นที่ดูสับสน เกมรุกขาดความคม เกมรับเปราะบาง และที่สำคัญคือไร้ความเชื่อมั่น หลายคนมองว่าปัญหาใหญ่ของ slot คือการเปลี่ยนทีมเร็วเกินไป พยายามสร้างลิเวอร์พูลในแบบของตัวเอง จนระบบยังไม่เข้าที่ นักเตะเก่าอย่างฟานไดค์โรเบิร์ตสัน และซาร่ายังไม่เข้าใจแท็กติกของ slot เต็มร้อย ขณะที่นักเตะใหม่อย่างเอคิติเก้ เคอร์เกส และโดมิงโก ก็ยังไม่ปรับตัวเข้ากับบรรยากาศของพรีเมียร์ลีกได้ดีพอ และสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินอนาคตของ slot โดยแท้จริง เพราะลิเวอร์พูลต้องเจอกับ 3 เกมใหญ่มหากาฬแอสตันวิลล่า เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2 เกมแรกเล่นใน anfield ส่วนอีกเกมเยือนเอติฮัด ลองคิดภาพดูครับ ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ทั้ง 3 นัด นั่นหมายความว่าทีมจะแพ้ถึง 9 จาก 10 นัดหลังสุด ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยอมรับไม่ได้สำหรับสโมสรระดับนี้ และแน่นอนมันจะเปิดประตูสู่คำถามใหญ่เรื่องอนาคตของ slot แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าลิเวอร์พูลสามารถกลับมาคว้าชัยได้ในเกมใดเกมหนึ่ง หรือแม้แต่เสมอเรอัลมาดริดแบบสูสี มันก็อาจเพียงพอที่จะฟื้นศรัทธา และหยุดกระแสข่าวปลดได้ชั่วคราว สิ่งที่แฟนบอลหลายคนยังยึดถือคือ ผลงานในฤดูกาลแรก ที่ slot พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แบบเหนือความคาดหมาย เขาแสดงให้เห็นว่ามีวิสัยทัศน์ และระบบการเล่นที่ชัดเจน แต่ปัญหาของฤดูกาลนี้คือ การบริหารทรัพย์สินและสภาพจิตใจของนักเตะ โดยเฉพาะในจังหวะที่ทีมเริ่มเสียศูนย์ อดีตผู้บริหารพรีเมียร์ลีกอย่างไวเนสก็ยังย้ำว่า ตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ slot ยังคงได้รับการสนับสนุน แต่สิ่งสำคัญคือ เขาต้องทำให้ผู้เล่นที่มีคุณภาพนี้กลับมามั่นใจอีกครั้ง โดยเฉพาะซาร่า และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ถ้าซาร่ากลับมาเล่นได้อย่างที่เคยเป็น slot จะมีเวลามากพอในการสร้างทีมต่อ แต่ถ้าแนวรุกยังฝืด เกมรับยังรั่ว บอร์ดอาจต้องตัดสินใจเร็วกว่าแผนที่วางไว้ ฟุตบอลระดับสูงไม่ได้วัดกันที่ระบบเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการบริหารความเชื่อมั่นในห้องแต่งตัว ตอนนี้ slot ต้องทำให้ทั้งนักเตะและแฟนบอลเชื่ออีกครั้งว่า เขาคือคนที่จะพาลิเวอร์พูลกลับไปอยู่จุดเดิม เพราะถ้าไม่ใช่ใน 3 เกมนี้ อาจไม่มีเวลาให้เขาได้พิสูจน์อีกแล้ว สัปดาห์แห่งความจริงของ Arne Slot จะอยู่หรือจะไป อยู่ที่ผลงานในสนามเท่านั้น
เรดแนปพูดไว้ก่อนแล้ว slot ถูกพิสูจน์ว่าทำทีมพลาดเอง วันนี้เราจะพูดถึงเสียงวิจารณ์ที่กลับมาดังก้องอีกครั้งในถิ่น anfield เสียงของอดีตกัปตันลิเวอร์พูลเจมี่เรดแนปที่เคยเตือนเอาไว้ก่อนเกมกับคริสตัลพาเลซ และหลังเกมจบ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เขาพูดแทบทุกคำ เย็นวันพุธที่ผ่านมาลิเวอร์พูลของ Arne Slot พ่ายคาบ้านต่อคริสตัลพาเลซ0-3 ในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 แม้จะเป็นถ้วยเล็ก แต่สถานการณ์ในทีมตอนนี้กลับไม่เล็กเลย เพราะนี่คือความพ่ายแพ้อีกครั้งในช่วงเวลาที่ทีมต้องการความมั่นใจอย่างยิ่ง slot ตัดสินใจจัดทีมชุดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแทบยกแผง ส่งดาวรุ่งหลายคนลงสนามพร้อมกัน ทั้งคีแรนมอริสันและแบรดลีย์ แม้เด็กบางคนจะโชว์ศักยภาพได้น่าชื่นชม แต่โดยรวมทีมดูอ่อนประสบการณ์ชัดเจน ก่อนเกมจะเริ่ม อดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลอย่างเจมี่เรดแนปได้พูดไว้ผ่าน Sky Sports ว่า เขารู้สึกประหลาดใจกับรายชื่อ 11 ตัวจริงที่slot เรียกใช้ เขากล่าวไว้ชัดเจนว่า นี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลต้องชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา ผมไม่บอกว่าทีมชุดนี้ไม่มีโอกาส แต่คุณกำลังทำให้ทุกอย่างยากขึ้นสำหรับตัวเอง เขาย้ำด้วยว่า slot อาจเป็นเพียงคนเดียวที่รู้ว่าใครฟิต ใครมั่นใจ แต่ในฐานะคนดูฟุตบอลมานาน เขาเห็นได้ชัดว่าทีมนี้ไม่พร้อมจะชนะ และหลังจบเกมคำพูดของเรดแนปก็กลายเป็นจริงทุกประการลิเวอร์พูลดูไร้ทิศทางตั้งแต่นาทีแรก เกมรับเปราะ เกมรุกขาดพลัง และที่สำคัญคือ ขาดผู้นำในสนาม ผู้เล่นบางคนอย่างมอริสันหรือแบรดลีย์แสดงความทุ่มเทเต็มที่ แต่บางคน เช่น มิโลส เคอร์เกส กลับทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเดิม เกมริมเส้นที่เคยเป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นช่องโหว่ให้พาเลสเล่นงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในอดีต ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปคาราบาวคัพมักถูกใช้เป็นเวทีสำหรับดาวรุ่ง แต่สังเกตไหมครับว่า แม้คล็อปจะใช้เด็ก เขาก็มักผสมตัวจริงบางคนไว้ในสนาม เพื่อให้ทีมยังคงมีแกนหลักคอยประคอง แต่slot ในเกมนี้กลับเลือกที่จะเปลี่ยนเกือบทั้งทีม จนเกิดภาวะไม่มีแกนกลางของเกมเลยแม้แต่นิดเดียว เรดแนปเคยบอกไว้เมื่อก่อนเกมว่า ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลต้องหาทางเรียกโมเมนตัมกลับมาให้เร็วที่สุด แต่ถ้าคุณยังเลือกทำให้ตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ทีมจะเสียทั้งความมั่นใจและความกล้า และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในตอนนี้ เพราะลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้วถึง 6 จาก 7 นัดหลังสุด ชัยชนะเหนือแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 ในยูโรปาลีก ดูเหมือนจะเป็นเพียงภาพลวงตาในช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น สิ่งที่น่ากังวลคือ slot เองยังหาผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ลงล็อกไม่ได้ เปลี่ยนทีมเกือบทุกนัด ทั้งในแผงหลัง กลางและหน้า จนรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลเริ่มขาดเอกลักษณ์ที่เคยเป็นจุดเด่นในยุคคล็อป นักวิเคราะห์ในอังกฤษบางคนเริ่มตั้งคำถามว่า slot พยายามสร้างระบบใหม่เร็วเกินไปหรือไม่ ในขณะที่นักเตะหลายคนยังไม่เข้าใจบทบาทของตัวเองเต็มที่ ถ้ามองในภาพใหญ่ เรดแนปไม่ได้พูดเพียงเพื่อวิจารณ์ แต่เขากำลังสะท้อนเสียงของแฟนบอลรุ่นใหญ่ที่เห็นสิ่งเดียวกัน คือทีมดูหลงทาง และไม่รู้จะเรียกความมั่นใจกลับมายังไง เขายังพูดไว้อย่างน่าสนใจว่า slot อาจเป็นโค้ชที่มีแนวคิดดีมาก แต่เขาต้องเรียนรู้ว่าในพรีเมียร์ลีกไม่มีเกมไหนที่คุณสามารถทดลองได้ นี่คือประโยคที่แฟนบอลหลายคนเห็นพ้อง เพราะพรีเมียร์ลีกไม่เคยเปิดพื้นที่ให้ทีมใหญ่ลองผิดลองถูกได้มากนัก ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมโหด ต้องเจอแอสตันวิลล่า เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์ และถ้าผลลัพธ์ยังออกมาเหมือนเดิม คำเตือนของเรดแนปอาจไม่ใช่แค่ถูกต้อง แต่อาจเป็นคำทำนายที่กำลังจะกลายเป็นจริง บางครั้งฟุตบอลไม่ต้องการคำอธิบายซับซ้อน แค่ต้องการคนที่กล้าพูดในสิ่งที่เห็นอย่างตรงไปตรงมา และเจมี่เรดแนปก็ทำแบบนั้น คำพูดของเขาไม่ใช่การโจมตี slot แต่มันคือการเตือนว่าความมั่นใจเป็นสิ่งเดียวที่หงส์แดงต้องเรียกกู้กลับมา ก่อนจะสายเกินไป เจมี่เรดแนปพูดไว้ก่อนเกม และหลังเกม เขาพูดถูกทุกอย่าง
เลสคอตเผย จุดตายแท็กติก slot ยังแก้ไม่ได้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเสียงจากอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้โจลีออนเลสคอตที่พูดถึงสิ่งที่เขามองว่าจุดอ่อนทางแท็กติก ซึ่งกำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลของ Arne Slot ในตอนนี้ ปัญหานั้นไม่ใช่เกมรุก ไม่ใช่แนวรับที่เสียประตูง่าย แต่คือสิ่งที่ดูเรียบง่ายสุดๆ การทุ่มบอลยาว ใครที่ดูพรีเมียร์ลีกยุคก่อนอาจจำได้ดีกับอาวุธลับของสโต๊กซิตี้ในสมัยที่มีรอรี่เดลาบ นักเตะที่ทุ่มบอลได้ไกลกว่าครึ่งสนาม และทุ่มทีหนึ่งแทบจะกลายเป็นลูกเตะมุมย่อมๆ ในช่วงปลายยุค 2000 ทีมไหนเจอสโต๊กก็ต้องเตรียมรับมือกับระเบิดจากเส้นข้างสนาม และตอนนี้ปรากฏการณ์นั้นกำลังกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะกับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งใช้แท็กติกทุ่มบอลยาว ถล่มแนวรับของลิเวอร์พูลจนชนะ 3-2 สร้างความลำบากให้แนวรับของ slot อย่างเห็นได้ชัด โจลีออนเลสคอตพูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการ In the Mixer ของ Sky Bet เขาบอกว่ากลยุทธ์ทุ่มบอลยาวกำลังถูกนำกลับมาใช้อย่างแพร่หลาย และหลายทีมเริ่มใช้มันเพื่อตัดระบบเพรสซิ่งของทีมใหญ่โดยเฉพาะ เลสคอตเล่าว่าในสมัยที่เขาเล่นให้เอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยส์พวกเขามีวิธีรับมือกับเดลาบที่น่าสนใจมาก คือไม่ประกบแบบปกติ แต่จะยืนที่เส้นประตูแล้ววิ่งออกมาพร้อมกัน เพื่อให้จังหวะบอลกระดอนออกจากเขตอันตราย ก่อนที่คู่แข่งจะเข้าทำได้ เขาบอกว่าตอนนั้นมันได้ผลจริง ๆ และตั้งข้อสังเกตว่าลิเวอร์พูลในยุคสล็อตยังคงรับมือแบบเดิมเหมือนทีมอื่น ๆ ที่ยืนรอแล้วค่อยกระโดดแย่งบอล ซึ่งนั่นคือจุดที่เสียเปรียบ เพราะบอลของเบรนท์ฟอร์ดมีน้ำหนักและวิถีแบบพิเศษ เลสคอตบอกต่อว่า ไม่มีใครในพรีเมียร์ลีกจะเลียนแบบการทุ่มของรอรี่เดลาบได้100%แต่ทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดหรือซันเดอร์แลนด์ในเกมชนะเชลซี 2-1 ก็พยายามใช้วิถีลูกบอลที่ใกล้เคียง ลูกทุ่มไม่หมุน พุ่งตรงเข้าไปกลางกรอบ 5 หลา คล้ายลูกเปิดจากปีกมากกว่าเตะมุม เขาใช้คำว่ามันบ้ามาก เพราะบอลแบบนี้ไม่ได้เปิดให้ผู้รักษาประตูออกมารับง่ายๆ และแนวรับต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่าจะโหม่ง เคลียร์หรือปล่อย ลิเวอร์พูลในเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดนั้น ดูเหมือนจะยังไม่เข้าใจวิธีรับมือกับบอลลักษณะนี้ Arne Slot เองก็ยอมรับหลังเกมว่า เขาซ้อมให้ลูกทีมรับมือกับการทุ่มไกลโดยเฉพาะ แต่พอลงสนามจริง กลับหยุดเกมของเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เลย สล็อตพูดไว้ตรงๆหลังเกมว่า เราซ้อมเรื่องการทุ่มไกลเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวัน แต่พวกเขาเอาชนะเราได้ด้วยลูกทุ่มไกล ลูกตั้งเตะ และจังหวะพวกนั้นทั้งหมด คำพูดนี้สะท้อนว่าปัญหามันไม่ใช่การเตรียมตัวไม่ดี แต่คือระบบการยืนตำแหน่งของลิเวอร์พูลที่ยังไม่สามารถแปลการฝึกซ้อมให้กลายเป็นการรับมือในเกมจริงได้ สิ่งที่น่าคิดคือลิเวอร์พูลเคยเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกในการจัดการลูกตั้งเตะ ทั้งรุกและรับ ภายใต้การดูแลของผู้ช่วยอย่างปีเตอร์คราเวียตส์แต่ในยุคของสล็อตดูเหมือนจุดนี้จะเริ่มสั่นคลอน บางคนในอังกฤษถึงกับเปรียบเทียบว่า หงส์แดงในยุคคล็อปคือทีมที่อ่านจังหวะลูก set play ได้ขาด แต่หงส์แดงในยุคสล็อตกำลังถูกหลอกด้วยสิ่งที่พวกเขาเคยรับมือได้สบาย โจลิออนเลสคอตยังฝากข้อคิดไว้ตอนท้ายว่า การทุ่มไกลไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของลิเวอร์พูลแต่มันเป็นการทดสอบสมาธิและวินัยแท็กติกของทีมใหญ่ทุกทีม เขายกตัวอย่างว่า ทีมเล็กไม่ได้พยายามเล่นสวย แต่พยายามเล่นฉลาด และการทุ่มบอลระยะไกล คือวิธีหนึ่งในการทำให้ทีมที่ตั้งลายสูง ต้องตกอยู่ในความเสี่ยงแบบที่ไม่คาดคิด ลิเวอร์พูลในยุค Arne Slot กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องปรับทั้งระบบและความเข้าใจ บางทีสิ่งที่โจลิออนเลสคอตพูดไว้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องลูกทุ่ม แต่มันคือสัญญาณว่าลิเวอร์พูลต้องกลับมาจัดการรายละเอียดเล็กๆ ที่กลายเป็นช่องโหว่ในเกมระดับใหญ่ เพราะในพรีเมียร์ลีกยุคนี้ต่อให้คุณครองบอล 70%ถ้ารับมือกับลูกทุ่มไม่ได้ คุณก็ยังแพ้ได้อยู่ดี โจลิออนเลสคอตชี้ชัด สล็อตต้องแก้จุดอ่อนที่ใครก็มองออก
ข่าวดีจากสล็อต กราเฟนเบิร์ชคืนสนาม เติมสมดุลแดนกลางหงแดง หลังจากความพ่ายแพ้สุดผิดหวังต่อคริสตัลพาเลซ0-3 ในคาราบาวคัพ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลชุดนี้ แต่ในความพ่ายแพ้นั้น Arne Slot ก็มีข่าวดีบางอย่างให้แฟนบอลได้ยิ้มออกเล็กน้อย นั่นคือการใกล้กลับมาลงสนามของไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางชาวดัชที่บาดเจ็บข้อเท้าไปหลายสัปดาห์ และอาจได้เห็นเขากลับมาทันเกมสำคัญกับแอสตันวิลล่าในสุดสัปดาห์นี้ หลังเกมกับคริสตัลพาเลซ Arne Slot ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่าไรอัน กราเฟนแบร์กมีโอกาสดีที่จะได้ลงเล่นเจอกับแอสตันวิลล่า ส่วนคนอื่นคงต้องรอดูกันต่อไป นั่นคือคำพูดที่แฟนหงส์รอฟังมานาน เพราะการหายไปของกราเฟนแบร์กทำให้ลิเวอร์พูลขาดสมดุลในแดนกลางอย่างชัดเจน ย้อนกลับไปช่วงต้นฤดูกาล กราเฟนแบร์กคือหนึ่งในผู้เล่นที่สล็อตวางใจมากที่สุด เขาไม่ได้เป็นเพียงกองหน้าเชิงรุกเท่านั้น แต่ยังเป็นกองกลางจังหวะสองที่ช่วยสอนเกม และเปลี่ยนรับเป็นรุกได้อย่างลื่นไหล ตั้งแต่ยุคคล็อปลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องมิดฟิลด์ตัวรับถาวรมาหลายปี เคยพยายามดึงทั้งไกเซโด วอร์ตัน และซูบิเมนดี้เข้ามาเสริม แต่สุดท้ายดีลเหล่านั้นไม่เกิดขึ้น แทนที่จะมองหาคนใหม่ ลิเวอร์พูลกลับเจอคำตอบในตัวกราเฟนเบิร์ชเอง เด็กหนุ่มจากอาแจ็กซ์ที่มีสไตล์คล้ายสตีเวนเจอราร์ดสูงใหญ่ พาบอลขึ้นหน้าได้ และยิงไกลได้ดี เขาเติมเต็มช่องว่างที่หายไปในแดนกลางของลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เมื่อเขาบาดเจ็บข้อเท้าในเกมแพ้แมนยูไนเต็ด 1-2 จู่ๆแดนกลางของลิเวอร์พูลก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ขาดลูกสูบ เกมหลวม เกมรุกขาดจังหวะ และการเชื่อมระหว่างแนวหลังกับแนวหน้าแทบไม่ต่อกัน หลายเกมที่ผ่านมา โดยเฉพาะนัดพาเลซเราจะเห็นว่ากองหลังต้องแบกรับแรงกดดันโดยตรง เพราะแดนกลางไม่สามารถตัดเกมก่อนถึงแนวรับได้เหมือนตอนมีกราเฟนแบร์กสิ่งที่แฟนบอลบางคนอาจไม่ทันสังเกตคือ กราเฟนแบร์กไม่ได้มีดีแค่การครองบอลหรือจ่ายบอลเท่านั้น แต่เขายังเป็นตัวกันชนแนวรับชั้นดี ในระบบของสล็อตเขามักยืนต่ำกว่ามิดฟิลด์ตัวอื่นเล็กน้อย คอยรับบอลจากแนวหลัง แล้วหมุนบอลออกด้านข้าง เป็นตัวชะลอเกมคู่แข่งก่อนถึงเขตอันตราย บทบาทนี้คล้ายกับที่เฟอร์นันดินโญ่เคยทำให้แมนซิตี้ ดังนั้นการกลับมาของเขาจึงมีความหมายมากกว่าการเพิ่มพลังในแดนกลาง แต่มันคือการเพิ่มเกราะป้องกันให้แนวรับทั้งแผง ในเกมกับแอสตันวิลล่าที่กำลังร้อนแรง ลิเวอร์พูลต้องเจอกับแนวรุกที่มีทั้งโอลลี่วัตคินส์ ลีออนเบลลี่ และมุซาดิยาบี ซึ่งเป็นนักเตะสปีดสูงทั้งนั้น ถ้าแดนกลางของลิเวอร์พูลไม่มีคนคอยสกัดจังหวะแรก กองหลังจะถูกกดดันหนักเหมือนเกมกับพาเลซอีกครั้ง ดังนั้นการได้กราเฟนแบกกลับมา ถือเป็นข่าวดีที่สุดในช่วงเวลาที่ทีมต้องการความมั่นคง อย่างไรก็ตาม การกลับมาของเขาคงไม่ใช่เวทมนต์ที่จะแก้ทุกอย่างในคืนเดียว slot ยังต้องจัดสมดุลระหว่าง 3 มิดฟิลด์หลักให้ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นโซบอสไล แม็กอลิสเตอร์ และกราเฟนแบกเพราะทั้ง 3 คนมีสไตล์ที่ต่างกัน โซบอสไลขับเกมได้ดี แม็กอลิสเตอร์จ่ายบอลแม่น ส่วนกราเฟนแบกคุมจังหวะ ถ้า slot ผสมถูกสูตร แดนกลางของลิเวอร์พูลจะกลับมามีพลังและความแน่นอนอีกครั้ง สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปคือ วิธีใช้งานกราเฟนแบกจะให้กลับมาลงเต็มเกมเลยหรือไม่ หรืออาจเริ่มจากตัวสำรองเพื่อเรียกจังหวะ ก่อนเจอกับเรอัลมาดริดในเกมยุโรป แต่ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน การมีชื่อเขาในทีมชุดแข่งขัน คือสัญญาณที่แฟนหงส์รอมานาน ฟุตบอลก็เหมือนชีวิตครับ บางครั้งการแพ้ก็ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่หายไป ในเกมพ่ายพาเลซ0-3 อาจไม่มีอะไรน่ายินดี แต่การได้รู้ว่าไรอันกราเฟนแบกกำลังจะกลับมา นั่นคือข่าวดีที่ใหญ่ที่สุดของ Arne Slot ในเวลานี้ และบางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูแดนกลางหงส์แดง ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง เหมือนในวันที่เราเคยภาคภูมิใจ
slot เจอแสงสว่าง แรมซีอาจคือคำตอบแทนฟริมปง วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่อาจเรียกได้ว่า ข่าวดีเล็กๆ ท่ามกลางความมืดมน หลังจากความพ่ายแพ้อีกครั้งของลิเวอร์พูลต่อคริสตัลพาเลซในคาราบาวคัพ แม้จะจบเกมด้วยสกอร์ 0-3 และเสียงวิจารณ์ต่อ Arne Slot ยังไม่จาง แต่หนึ่งในไม่กี่เรื่องที่น่าสนใจที่สุดจากเกมนี้ คือการกลับมาของคาวินแรมซี่ แบ็คขวาชาวสกอตแลนด์ ที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจอย่างยิ่ง จนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า นี่อาจเป็นคำตอบของปัญหาอาการบาดเจ็บของเจเรมี่ฟริมปงหรือไม่ ย้อนกลับไปก่อนเกมกับพาเลสลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นมากถึง 9 ตำแหน่ง Arne Slot ให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งและผู้เล่นสำรองลงสนาม รวมถึงแรมซี่ที่ถูกส่งลงมาในบทบาทแบ็คขวา ในขณะที่คอนเนอร์แบรดลีย์ยังอยู่ในฟอร์มที่ไม่แน่นอน และฟริมปงเพิ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ตำแหน่งแบ็คขวาจึงกลายเป็นปัญหาที่น่ากังวลที่สุดของทีมในตอนนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นจากแรมซี่ในเกมนั้น คือภาพของนักเตะที่นิ่ง มีสมาธิ และเล่นอย่างมีชั้นเชิง เขาอาจไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นเปลี่ยนเกม แต่การยืนตำแหน่ง การอ่านจังหวะ และการเคลียร์บอลอย่างใจเย็นทำให้หลายคนรู้สึกว่านี่คือแบ็คขวาอาชีพเต็มตัวที่ลิเวอร์พูลต้องการ ข้อมูลจากลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่า ในเกมนั้นแรมซี่เคลียร์บอลได้ถึง 4 ครั้ง ตัดบอลสำเร็จ 7 ครั้ง และชนะการดวลลูกกลางอากาศแทบทั้งหมด ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจเกม และการกลับมาของความมั่นใจในตัวเอง
สิ่งที่น่าชื่นชมคือแรมซี่ไม่ได้เพิ่งถูกดึงขึ้นมาจากทีมเยาวชน แต่เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อทีมชุดใหญ่ในเว็บไซต์ทางการของสโมสรอยู่แล้ว แม้จะถูกส่งไปเล่นกับทีม U21 เป็นประจำ เพื่อเรียกความฟิตหลังอาการบาดเจ็บ แต่ฟอร์มในคาราบาวคัพครั้งนี้ คือการแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมแล้ว Arne Slot จึงอาจได้เห็นทางเลือกใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขามีปัญหามากที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา เมื่อมองย้อนกลับไปในยุคของเจอร์เก้นคล็อปตำแหน่งนี้คือหัวใจของระบบลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หรือโจโกเมส ต่างเคยมีบทบาทสำคัญ แต่ตอนนี้สล็อตยังหาจุดสมดุลระหว่างเกมรุก และเกมรับในฝั่งขวาไม่เจอ แบรดลีย์แม้มีความขยันและพลัง แต่บางจังหวะยังขาดความนิ่ง ส่วนฟริมปง แม้เติมเกมเก่ง แต่บาดเจ็บบ่อย และการป้องกันยังไม่แน่นอน ดังนั้นการมีแรมซี่เป็นตัวเลือกที่ 3 ไม่ใช่การเติมจำนวน แต่คือการเพิ่มสไตล์การเล่นที่ต่างออกไป เพราะเขาเป็นแบ็คขวาที่เล่นแบบคลาสสิก ตั้งรับก่อนแล้วค่อยเติมเกม ซึ่งบางครั้งอาจเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการมากกว่าการบุกไม่ยั้ง หากมองจากโปรแกรมของลิเวอร์พูลในเดือนพฤศจิกายน สล็อตต้องพาทีมเจอกับแอสตันวิลล่า เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3 ทีมที่ต่างมีเกมรุกเร็วและเข้มข้นที่สุดในยุโรป ดังนั้นการ rotation ที่ชาญฉลาดจึงสำคัญมาก การให้แรมซี่ได้ลงเล่นในเกมกับวิลล่าอาจช่วยให้แบรดลีย์ได้พัก ก่อนเกมใหญ่กับมาดริด ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่สมดุลทั้งด้านฟิตเนสและแท็กติก สิ่งที่แฟนบอลหลายคนอยากเห็นจาก Arne Slot ตอนนี้ ไม่ใช่การเปลี่ยนระบบใหญ่โตอะไร แต่คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดในจุดเล็กๆ แบบนี้ เพราะเมื่อทีมกำลังเสียความมั่นใจ บางครั้งคำตอบไม่ได้อยู่ในตลาดนักเตะ แต่อยู่ในห้องแต่งตัวของคุณเอง อยู่ในเด็กหนุ่มที่รอโอกาส คาวินแรมซี่อาจไม่ใช่คำตอบระยะยาวของลิเวอร์พูล แต่ในช่วงเวลานี้เขาคือคำตอบระยะสั้นที่ทีมต้องการ สุดท้ายนี้เกมกับคริสตัลพาเลซอาจเป็นฝันร้ายของแฟนหงส์แต่ในความพ่ายแพ้นั้น มันก็เผยให้เห็นประกายแห่งความหวังเล็กๆ ว่าเด็กหนุ่มจากสกอตแลนด์คนนี้ อาจเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะช่วยพยุงทีมในช่วงพายุลูกใหญ่ที่กำลังมา Arne Slot อาจเจอทางออกเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในค่ำคืนอันขมขื่น บางครั้งคำตอบของทีมใหญ่อยู่ในนักเตะที่คนยังไม่ทันสังเกต
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจาก anfield แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ You never walk alone.